สวัสดีครับ วันนี้ขอต้อนรับกลับมานะครับ กับคลิปของ Mask Rider Zeztz นะครับ ดูเสร็จแล้วมาคุยกับ kamenriderzeztz ในตอนที่ หก นะครับ ปริศนาความฝันของตัวเนมุนั่นเอง ต้องบอกว่าเป็นตอนที่ทำให้ผมรู้สึกว่านี่สิ ซีรีส์แนวสืบสวนที่ผมอยากจะดูนะครับ เพราะว่ามัน มันค่อนข้างจะมีครบรสอะนะ ไม่ว่าจะเป็น อ่า ปริศนาเรื่องดราม่าแอบ dark dark แล้วก็มีการสืบสวนแบบปนตลกเล็กน้อยนะครับ เออ นี่สิที่ผมอยากจะเห็นใน Kamen Rider นะครับ อ่า และดูแล้วครับ คิดยังไงกับตอนนี้บ้าง
อืมครับก็ตอนนี้เนี่ยมันก็ทิ้งปมเอาไว้น่าสนใจดีนะครับเป็นปมใหญ่ด้วยอ่าแต่ที่ผมชอบอ่ะผมชอบบรรยากาศในคุกมันว่ะมันเขียวๆอ่ะเออมันเหมือนดูหนังแบบคอตกต่อเนื่องอ่ะเออ
อืม แบบว่าเป็นแบบ
แล้ว
อ่า slasher เนาะ ธีมมันจะแบบว่าเหมือนหนังเรื่อง
อืม เขียวๆอ่ะ
Saw อะ อะไรอย่างเงี้ยเออ
อืมอืม
จิ๊กซอว์
ใช่แล้วแต่ แต่จริงไอ้เรื่องที่หักมุมจริงอ่ะนอกจากไอ้เรื่องเนมุเนี่ยผมว่าไนท์แมร์ตอนนี้ก็แอบว้าวอยู่นะเออเดี๋ยวค่อยพูดถึง
ใช่ใช่ใช่
เออ ครับ
เนาะ
อืม
อ่ะ ก็เรื่องเนี่ยมันจะเปิดมานี่ก็ผมว่า kamenriderzeztz อ่ะเขาเปิดเรื่องแบบว่าแต่ละคดีอ่ะค่อนข้างไวนะ แบบว่ามันไม่ได้มีการปูพื้นอะไรมาก่อนแบบแบบว่าเปิด mission ปุ๊บก็อ่ะไปโผล่สถานการณ์นั้นแหละในความฝันตรงนั้นเลย ซึ่งผมก็มาตั้งคำถามว่า เอ๊ะ ทำแบบนี้เนี่ยมันดีจริงๆแล้วหรือเปล่า เพราะว่ามันไม่มีการปูหรือว่าเกริ่นอะไรกับภารกิจ quest mission ไง อยู่ๆก็ไปโผล่ในความฝันตรงนั้นเลย ทำให้ผมมาคิดได้ว่า เอ๊ะ เออมันก็เป็นความฝันนี่หว่า เพราะปกติเราฝันอะไรเนี่ย เรา เราไม่ได้เกริ่นอะไรในหัวอยู่แล้ว คือแบบเราหลับปุ๊บเราก็ฝันถึงเรื่องนั้นเลยอ่ะ มันไม่มีปี่มีขลุ่ยอยู่แล้ว คือแบบเออสงสัยมันคงแบบอย่างนั้นละมั้ง
อืม
ก็เลยแบบเออไม่ได้มีปัญหาอะไร เพราะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยแล้วความฝันของตัวเนมุเนี่ยมันก็น่าสนใจเนาะ พอเปิดมาเนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่าอยู่ในคุกแล้วกันเนาะ ที่มีผู้ต้องขังอยู่ทั้งหมด สี่คน มีตัวเนมุ แล้วก็มีประธานกับ
อืม
ภรรยาของเขา แล้วก็มีตัวแล้วก็มีตัวเซตเองด้วยเนาะ อ่า ซึ่งก็ยังทิ้งปริศนาไว้ว่าในทีแรกเนี่ยว่าอะไรนะ อ่า ครอบครัวเนี่ยก็เป็นครอบครัวของเนมุเอง แต่ว่าเนมุก็มาบอกที่หลังว่าจริงๆแล้วที่บอกว่าเป็นครอบครัวเนี่ยเราไม่ใช่ครอบครัวเดียวกัน อะไรประมาณนี้นะ ทำให้แบบโอ้บะคู่นี่แบบทำตัวไม่ถูกเลย เพราะผมชอบมากเลยตอนแรกที่แบบอะไรนะ
อืม
คนนี้คือครอบครัวคุณอย่างนั้นเหรอ เนมุ family โอ้โหแบบเขาเรียกอะไร มัน มันโชว์อ่ะ นึกออกว่าแม่งโชว์เลยเว้ยแบบโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปลดล็อกให้ดู นี่ถอดเสื้อแล้วปลดล็อกกุญแจนี่นั่นมีดีดนิ้วโชว์ด้วยเปี้ยงเดียวโอ้โหปลอกคออะไรพวกนี้หลุดหมด
เออ
ผมชอบอ่ะที่มันตัดไปในเนี่ยโลกจริงอ่ะ แล้วตอนนั้นแบบมันยิ้มอ่ะ
เออ
นึกออกว่าไม่ละเมอยิ้มมีความฝันนะ
เออ
ผมชอบตรงฉากนี้มากเลย
คือคือ คือคือตอนเนี้ยมันมีการตัดเป็นโลกจริงบ่อยเหมือนกันนะระหว่างฝ่ายแล้วมันฮาเลยหลายฉากอ่ะเออ
เออ คือแบบ มัน มันคือคนที่เราแบบเหมือนเราในโลกจริงๆอ่ะที่แบบแม่งได้ใจในความฝันอ่ะแล้วแม่งทำท่าแบบนั้นอ่ะแต่ปกติไม่ไม่มีใครเห็นไงเออไม่มีใครเห็นว่าคุณจะตั้งกล้องวงจรปิดไว้ในห้องตัวเองแต่นี่คือแบบบาคูอ่ะคือแบบว่าเวลาวิ่งมันก็แบบเออแบบวิ่งลงบันไดในโลกจริงแม่งก็วิ่งอ่ะละเมอวิ่งอย่างนั้นอ่ะเออเฮ้ยผมชอบอ่ะเป็นอะไรที่ฮาดีแต่พอไอ้หน้ายิ้มแบบได้ใจอ่ะโอ้โหได้โชว์แล้วได้โชว์ต่อหน้าครอบครัวเนมุจังอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหสุดยอดเลยนี่เป็นฉากตลกที่โคตรฮานะครับ
เออ เออ ใช่
อ่า นอกจากนี้ก็เอ่อ อย่างที่บอกว่าเนมุเนี่ยก็มีการบอกว่าจริงๆแล้วครอบครัวเนี่ยก็ไม่ใช่ครอบครัวจริงๆก็ทิ้งปริศนาไว้เนาะแต่ว่าตัว Agent Zero Agent X เอ้ย Agent X Agent Seven ของเราเนี่ยก็ทำการถ่ายรูปไว้เออไอ้อันนี้ผมว่าเจ๋งนะในการที่แบบถ่ายรูปในความฝันแล้วแม่งติดอะนึกออกป่ะแบบในโลกจริงก็ยังเอารูปไปสืบต่อได้อะอันนี้ผมว่าแม่งเจ๋งมากเลยอุปกรณ์อันเนี้ย
อืม อืม อืมใช่แต่แต่ที่น่าสนใจคือนอกจากถ่ายไอ้สองคนนั้นแล้วก็ถ่ายไอ้นี่ด้วยเนาะเป็นมันมันติดมันบังเอิญติดไอ้เนี่ยด้วยสัญลักษณ์อ่ะ เออ
อืม
เป็นแบบ
เพราะว่าจริงๆสัญลักษณ์อันเนี้ยมันก็ปรากฏทั้งตอนเลยนะเออ
อืม
ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะเป็นสัญลักษณ์แบบเดียวกันกับที่หนังสือของน็อกในตอนที่แล้วอะที่มันเปิดอะที่มันบอกว่าเกี่ยวกับอะไรนะมีร่างกายอารยธรรมมิติอะไรพวกเนี้ยอืมสี่อย่างอะเนาะซึ่งก็ขอบคุณข้อมูลนะครับในคลิปที่แล้วว่ามีคนมาบอกว่าสัญลักษณ์พวกเนี้ยอาจจะแทนร่างของ Rider Set ทั้งสี่ร่างอะไรประมาณเนี้ยนะอ่าประมาณนั้นประมาณนั้น
อืม
แล้วผมก็ชอบอันนี้ด้วยคือแกตื่นมาเนี่ยแกก็สังเกตไปที่ หน้าต่าง ไม่ได้ล็อก ลมพัดฉลิวแกรู้เลยว่าห้องห้องมีโจรแน่ๆห้องมีโจรแน่ๆเออ
เออ เดี๋ยว อืม
เรียกว่าเราเอ่อคุณตำรวจนะครับทั้งสองคนอ่าก็คือสารวัตรฟูจิมินะแล้วก็ผู้ช่วยของเขาอ่านาสุนะมั้งถ้าจำไม่ผิดนะจะผิดขออภัย
อืม
ทั้งสองคนก็เหมือนจะย้ายฐานมาตั้งที่นี่แล้วอืมพูดงี้ละกันเหมือนย้ายฐานมาตั้งอยู่นี่แล้วเอ้ยแต่ผมชอบนะเขาแบบ
อืม
ร่วมมือกันได้ดีอ่ะเออสืบเป็นเรื่องเป็นราวเลยโดยที่แบบตอนนี้
อืม
เอ่อตัวบาคุก็บอกว่าเอ้ยมี black case เหรอครับอะไรอย่างงี้เขาบอกว่านี่เอามี black case มีสัญลักษณ์ประหลาดเออปรากฏขึ้นอะไรประมาณเนี้ยนะเออแล้วบาคุแบบเอ๊ะตอนนี้ผมทำคดีนี่อยู่ครับก็เอารูปให้ถ่ายเนี่ยอ่าให้ตัว อ่าผู้หญิงดูที่เป็นตำรวจหญิงอะเนาะแล้วเขาก็แบบเออทำการสืบข้อมูลว่าเอออันนี้เป็นใครอันนี้เป็นใครอะไรอย่างเงี้ยผมแบบเออนี่มันดูเป็นมืออาชีพดี
อืม
อืม แล้วก็ผมชอบไอ้ตัวไอ้สาระฟูจิมินะที่แกแบบว่าเขาเรียกว่าอ่าแกะเชื่อมโยงหรือว่าแกะเชื่อมโยงแกสูงมากอะแต่ว่าแกชอบเชื่อมโยงแบบมี
ใช่ใช่ใช่ อืม
bias อะเออ
อืม
ไม่ได้ตัวนาซุนะยังบอกเลยว่าเอ้ยแกแบบแบบคิดทฤษฎีแต่ว่า bias เยอะเกินไปอะอะไรเงี้ยที่ว่าโอ้หรือว่านี่เป็นความฝันของ
อืม
อ่าแล้วตัวคุณผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยที่แบบครอบครัวเพิ่งแตกแยกอะไรประมาณเนี้ยนะเพราะว่าจากที่ไปสืบมาเนี่ยเพราะว่าเอ่อเพิ่งรู้ว่าเอ่อตัวละครชายตอนเนี้ยที่ติ๊งต่างก็เป็นพ่อของเนมุเนี่ยเขาคือประธานบิโจงิของบริษัทต้นสังกัดของเนมุเนาะซึ่งก็เลิกกับภรรยาของตัวเองไปเพิ่งแยกทางกันไปเลยซึ่งตัวสารวัตรฟูจิมิเนี่ยก็ตั้งทฤษฎีว่าเอ๊ะหรือว่าความฝันเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเพราะว่าเขาไม่อยากแยกจากจากครอบครัวหรือเปล่านะอะไรประมาณเนี้ยเออซึ่งตัว อ่าผู้ช่วยแกก็บอกว่าโอ้แบบหัวหน้าแบบ ทฤษฎีดีนะแต่ว่า bias เยอะเกินไปอ่ะซึ่งบาคูเองก็รู้สึกเห็นด้วยเพราะว่าออกแอบแอบ dark เกินไปนิดหน่อยแต่พอความจริงเฉลยนี่ก็ถือว่าว้าวใช้ได้เหมือนกันเนาะ
อืมเอาจริงๆอ่ะผมผมไอ้คุณเทสึยะเนี่ยผมแอบนึกถึงโมริโคโกโร่อ่ะเออไอการทฤษฎีแกแบบแม่งแบบมันจะมีความ
อืม เออว่ะ
bias นิดนึงอ่ะเออ แต่ว่าเอาจริงๆไอ้พูดถึงสัญลักษณ์อ่ะมันก็มีที่น่าสนใจนะมันมีสัญลักษณ์แบบเนี้ยขึ้นตรงภูเขาอ่ะอันเบลเลอร์เลยอ่ะเออตอนแรกก็งงว่า
ใช่ก็ อืม
ว่ามันคืออะไรทำไมมันใหญ่ขนาดนั้นเออ
ใช่ มันมีไปโผล่ตามในในคุกด้วยเนาะแบบว่าเต็มไปหมดเลยเออเหมือนกับว่าไอ้คุกนี้เป็นองค์กรหรือบริษัทอะไรสักอย่างอะที่มีตราสัญลักษณ์โลโก้อันเนี้ยเออ
อืม อืม
ซึ่งพอมาสืบอ่าในเรื่องของโลกแห่งความจริงเนาะว่าเออประธานเนี่ยเป็นยังไงซึ่งตัวน้องสาวเนี่ยก็ผมไม่แน่ใจว่าเธอทำอาชีพอะไรนะเออน่าจะเป็นเหมือนกับ
อืม
เอ่อผู้ช่วยหรือผู้จัดการสักอย่างอะที่เกี่ยวข้องกับกองถ่ายที่ถ่ายแบบว่าพวกรายการอะไรพวกเนี้ยมั้งน่าจะไหมแบบเป็น
อืม
staff man อะอะไรประมาณเนี้ยของกองถ่ายซึ่งเขาก็พาตัวพี่ชายมาเนาะบาคูแล้วก็มาเจอกับคุณประธานซึ่งประธานนี่ก็บอกว่าโอ้
อืม ใช่ใช่
เหมือนนิสัยแกจะชอบตีค่าของเป็นเงินมั้งอืมแกพูดบ่อยๆว่าไอ้มุกตลกแบบเนี้ยสิบดอลลาร์ยังไม่คุ้มเลยอะไรประมาณเนี้ยนะแต่ว่าเนมุจังเนี่ยโห อ่ามีการ เฉลยปมเบื้องหลังที่เป็นเมื่อแปดปีก่อนเนาะว่าตัวประธานเนี่ยเจอเนมุได้ยังไงก็คือเจอมาจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าที่มีชื่อว่าสถานสงเคราะห์เด็กอ่าอาเมเลียแต่ว่าจากข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าอ่าตัวเนมุเนี่ยก็ย้ายมาจากสถานสงเคราะห์อีกแห่งหนึ่งเหมือนกัน
อืม
ย้ายมาอยู่ที่นี่แต่ตัวประธานเนี่ยมาเห็นเนาะแล้วบอกว่าโหนี่เป็นเด็กที่เจิดจ้ามากร้อยดอลลาร์นี่หืมได้แน่นอนร้อยล้านดอลลาร์ได้แน่ๆเออก็เลยแบบทำการปั้นเธอนะถึงกลายเป็นดาราที่แบบใครๆก็ชื่นชอบ
อ่า
เออเป็นเสมือนสมบัติของประเทศญี่ปุ่นเลยอะก็ว่าได้อะนะเออประมาณนั้นเลยประมาณนั้นเลยอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันทำให้เราแบบเอ๊ะหรือว่าครั้งนี้มันจะแบบไม่ค่อยหักมุมกันนะเพราะปกติมันจะชอบหักมุมว่าเอ๊ะใครกันแน่ที่เป็นเหมือนว่าเจ้าของความฝันแต่ครั้งนี้ดูไม่ค่อยหักมุมแฮะ
อืม อืม
หรือเปล่านะ
ไม่รู้เหมือนกัน เพราะเพราะว่าคิดที่คิดว่าไม่น่าใช่ภรรยาแน่ๆแหละอันนี้มันก็เป็นคุณสามีอะแหละ ของเนมุก็ไม่น่าใช่ปะไม่แน่ใจว่ะมันมีอยู่สองคนอะไม่ตัวสามีก็ตัวคุณเนมุอะ
อืม
ที่เป็นเจ้าของความฝันอะ
ผมผมว่าไม่น่าใช่เนี่ยเออผมว่าไม่น่าใช่เนมุโดยส่วนตัวผมมองนะเพราะว่ามันมันน่าจะยังไม่เฉลยขนาดนั้นน่ะเออ
อืมใช่
อาจจะนะอาจจะเอ๊ะแต่ก็ไม่แน่หรอกเพราะว่าตอนหน้ามันก็
อืม เพราะมันเป็นคุกอะ อืม
เออ
มันเป็นคุกก็เลยแบบน่าสนใจอยู่
เออ ใช่ใช่ใช่ว่าทำไมมันถึงเป็นคุกอะนะมันต้องมีความหมายอะไรสักอย่างอะเนาะเออ
ใช่
โดยที่ก็มีการกลับเข้าไปในโลกความฝันเนาะแบบว่าทำ mission ต่อ mission ตอนนี้คือทำมันบอกว่าพาทุกคนนะอย่าลืมว่ามันเขียนว่าพาทุกคนออกจากคุก
อืม
เออ ซึ่งในตอนที่อยู่ในคุกเนี่ย ก็มีการคุยกับตัวเดมุจังว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่บอกว่าเอ่อคนเนี้ยเป็นประธานของคุณด้วยอะไรประมาณเนี้ยก็แบบว่าเหมือนเนมุจังเนี่ยมีความลับกับเขา แล้วพอมาคุยกันดีๆเนี่ย เหมือนเนมุแกจะฟิลขาดประมาณหนึ่งแล้วก็บอกว่าเออนี่ประเด็นที่ผมชอบนะเพราะว่าแกพูดว่าการเข้าถึงความฝันคนอื่นน่ะแล้วก็แบบมาจี้ถามเรื่องปมเนี่ยอะไรพวกเนี้ยเออมันคือแบบมันเหมือนเป็นการแบบล่วงละเมิดพื้นที่ส่วนตัวของบุคคลนั้นๆน่ะเออซึ่งถ้าเกิดว่าเรามองอีกแง่มุมความฝันของเราอ่ะไม่ว่าจะดีหรือร้ายอ่ะมันเป็นเหมือนกับด้านมืดในจิตใจของเราที่มีแค่เราคนเดียวอ่ะที่ที่จะรู้อ่ะเนาะยกเว้นว่าเราจะไปเล่าให้ใครฟังอ่ะนะ
อืม อืม อืม
เออมันเป็นแบบที่เก็บด้านมืดของเราไว้แต่ที่สิ่งที่บาคุกำลังทำเนี่ยแม้ว่าจะเป็นการช่วยคนน่ะแต่เขาก็กำลังแบบว่า เหมือนไปเจาะจี้ปมอ่ะเออบังคับให้อีกฝ่ายเขาแบบคายอะไรออกมาสักอย่างหนึ่งอ่ะให้รู้ว่าเออเราจะเคลียร์ mission นี้ยังไงอะไรประมาณเนี้ยซึ่งผมว่าเออความจริงตัวนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับการเอ่อละเมิดสิทธิส่วนบุคคลจริงๆแต่ว่ามันก็ปกติถ้าเกิดว่าคิดคิดในโลกความจริงมันอาจจะใช่แต่นี่มันคือ setting ที่ถูกสร้างขึ้นอะนะแล้วเขาว่าโลกจริงมันคงไม่มีใครไปทำอย่างนั้นได้หรอกเนาะยกเว้นแต่เราไปเล่าความฝันให้คนอื่นฟังอ่ะอันนี้อีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ ใช่ใช่เออ แล้วก็ตอนนี้ก็จะมีไอ้นี่ด้วยนะไอ้ตอนแรกเข้าใจว่าเป็น
แล้ว อืม
Knightmare ประจำตอนอะที่มันจะเหมือน
เออ
เหมือนเหมือนปูอ่ะเออผมก็ผมก็งงว่าเอ๊ะทำไมมันตุยง่ายจังวะเออแต่ว่า
เออใช่ใช่มันตุยง่ายมากเลย
อืมแต่ที่น่าสนใจคือไอ้ร่างนี้ก็เท่นะมันคือร่างน้ำเงินแหละแต่ว่ามันมันเป็นหมวดร่างน้ำเงินอะที่มันเป็นมือมันออกจาก
เออ
คือไอ้ผมเข้าใจ concept ในไรเดอร์มันน่าจะแบ่งแบบนี้เว้ยถ้าเป็นร่างแบบกายภาพอะมันก็จะเป็นร่างสีแดงใช่ป่ะไอ้พวกร่างบินอะไรเงี้ยเออแต่ถ้าเป็นร่างน้ำเงินมันน่าจะเป็นเทคโนโลยีป่ะเพราะมันชื่อร่างอะไรเทคโนโลยีอะไรสักอย่างอะเออ
อ๋อ
ผมว่าผมว่า
อืมก็เป็นไปได้นะ
ผมว่า ใช่ใช่ผมว่าเจ๋งดีว่ะมันทำให้แบบสามารถขายของเล่นโดยที่เราไม่รู้สึกว่ามันมันมีร่างใหม่บ่อยอ่ะเออมันอารมณ์เหมือนเปลี่ยนอุปกรณ์เสริมอ่ะเออ
เออใช่ใช่ เออนี่นี่ไอ้อูพูดมีประเด็นนะเพราะว่าผมก็ชอบอย่างหนึ่งคือการแปลงร่างของ Rider Zeztz อ่ะมันไม่ต้องแปลงร่างหลายขั้นตอนซ้ำซ้อนอ่ะนึกออกป่ะคืออย่างไอ้ร่างฟอร์มสีฟ้ามันไม่จำเป็นต้องแบบอ่ะเอาร่างเซตที่เป็น standard มาใส่ก่อนเสร็จปุ๊บเอาเปลี่ยนใหม่อีกลูกหนึ่งใส่แคปเซนอีกรูปหนึ่งให้กลายเป็นร่างสีฟ้าอะไรแบบเนี้ยแล้วค่อยใส่แคปเซนอันใหม่ที่เป็นเอ่อ mechanic อะไรพวกเนี้ยเออเข้ามาอีกทีหนึ่งไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องแปลงถึงสามครั้งขนาดนั้นใส่อันเดียวเลยแปลงปุ๊บได้ทั้ง
ใช่ใช่
skill ใหม่ได้ทั้งร่างใหม่อะไรเงี้ยโอ้ผมว่าเจ๋งว่ะมันไม่จำเป็นต้องทำถึงขนาดนั้นอ่ะเออนี่เข้าท่านี่เข้าท่า
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ผมชอบเพราะว่ามันมันอารมณ์เหมือนแบบมันเอาจริงเหมือนร่างมันหรือเหมือนคือดูเหมือนร่างมันออกไม่เยอะนะเว้ยแต่มันออกหลายแคปซูลนะแต่เพียงแค่เขาใช้เทคนิคแบบให้มันเปลี่ยนแบบแบ่งหมวดอะเป็นหมวดแดงหมวดน้ำเงินหมวดเขียวอะไรเงี้ยเออมันทำให้ดูแบบเหมือนร่างมันไม่เยอะแต่จริงๆแม่งของเล่นเยอะเออมันแม่งดูเนียนดีอะ
เออ ใช่ของเล่นเยอะแต่ว่า
เออเออดู
เออมันมันไม่ได้แบบเขาเรียกอะไรเขาแบบขายของเล่นแบบมีสไตล์อ่ะเออ
เออใช่ใช่ใช่
เออเขาเรียกว่าคิดมาดีในในในการขายของอ่ะอีกอย่างของแต่ละชิ้นมันก็จำเป็นในแต่ละ mission อ่ะนะเออคือ
อืม
mission หนึ่งมันก็ไม่ได้ขายแค่ลูกเดียวนะเอาจริงๆมันก็ขายมาสองสามลูกกันนะตอนที่บาคูมันขายออกมา
ใช่ ใช่มันไขแบบโหตอนนี้ก็ออกสองมั้งเออ
อ่าก็มีไอตัวหุ่นยนต์มั้งกับไอเนี่ยมิราจมั้งจะไม่ผิดที่มันสามารถสร้างรากแยกได้อะเอออันนี้น่าสนใจนะตอนหน้าน่าจะใช้แหละตอนนี้ยังเก็บไว้ก่อน
อืม อืม ใช่ใช่ใช่ อืม
ซึ่งตัวจริงของ Nightmare เนี่ยก็มีการมาเฉลยนะเพราะว่าในตอนที่กำลังแหกคุกอยู่เนี่ยตัวน็อกซ์เนี่ยก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาเออ บอกว่าไม่ใช่มีนายคนเดียวนะที่แบบที่สามารถแบบคงสติของตัวเองในความฝันได้อะไรแบบเนี้ยแล้วเขาก็ได้ใช้พลังของตัวเองเนี่ยในการสร้าง Nightmare ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเออ
อืม
ซึ่ง Nightmare ตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้พูดมากซึ่งผมรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันไม่ค่อยพูดเลยวะหรือว่ามันมันจะมาแล้วไปหรือแบบง่ายๆอย่างนั้นเลยหรือเปล่าเอาจริงแค่ดีไซน์ผมก็รู้สึกว่ามันมันแปลกๆแล้วสำหรับไอ้ตัว Nightmare ตัวเนี้ยนะอืม
อืม
จนกระทั่งมันมาเฉลยความจริงว่า นายเนี่ยไม่ได้รู้เลยว่าคุกเนี่ยมัน มันจริงๆมันคืออะไรกันแน่พอเฉลยแล้วแบบโว้ยคุณพระช่วย Nightmare มันคือคุกนี่เองแล้วคุกไม่ใช่คุกเล็กๆนะครับมันใหญ่มากอะเท่าภูเขาเลยอะ
เออ
เออตัวเบ้อเริ่มเบ้อเทิ่มเลยผมเลยแบบเอ๊ะเราเส้นจะเอาอะไรไปสู้วะ
ใช่ใช่ เออใช่ใช่แล้วคือมันน่าสนใจนะถ้าสมมติว่าเซตมาทำพลาดแล้วไอ้ตัวเนี้ยมันหลุดในโลกความเป็นจริงอ่ะแม่งอันตรายกว่าไอ้ตัวที่แล้วอีกนะเพราะตัวแม่งใหญ่
ใช่ใช่อันตรายกว่าพวกตัวเล็กๆอีกอะอันนี้แบบมันระดับใหญ่มโหฬารมหาศาลอะเออคุณต้องเป็นคนที่มีความคิดด้านลบขนาดไหนวะถึงจะสร้างในตัว Nightmare แบบนี้ขึ้นมาได้ Nightmare คุกเลยนะเว้ยคุกที่เป็นคุกจริงๆอะเออ
อืม ใช่ใช่
แต่ว่าผมว่าดีไซน์แปลกนิดนึงว่ะมันมีหางเลยมั้ยถ้าจะไม่ผิดใช่ไหม
อืมมีอยู่มีอยู่อืม
อืมดีไซน์มันแอบแปลกๆนิดนึงแต่ว่านั่นแหละผมอยากจะรู้เลยว่าโอ้ Agent Zero ของเราเนี่ยท่านประธานขององค์กรโค้ดเนี่ยเขาจะมี gadget อะไรเสริมไหมที่จะแบบให้ตัวเซตเนี่ยสามารถสู้กับไอเดอร์แมนตัวเบิ้มขนาดนี้ได้เออมีหุ่นยนต์ไหมหุ่นยนต์ไหม
อืมก็ อืมผมว่าไอ้ที่ไขอันไอ้สองอันนั่นแหละผมว่ามันต้องใช้สักอันหนึ่งอะเออ ในการแก้
เฮ้ยมิราจมันไม่น่าจะขนาดนั้นเอ๊ะหรือว่าแกจะใช้ mechanic วะ mechanic ที่เป็นไอ้ท่าหุ่นยนต์ไงอาจจะแบบสามารถใช้มือกลตรงนั้นแบบ
อ่า
ประดิษฐ์อะไรขึ้นมาได้สักอย่างหนึ่งเออประกอบหุ่นสู้เลยจากเศษขยะอะไรอย่างงี้ใช้แค่ตอนเดียว
เออ ใช่เออจริงๆที่ผมมีมีอย่างหนึ่งผมก็ชอบนะไอ้ไอ้ฉากแอคชั่นตอนที่เซตแบบมันใช้ไอ้ร่างน้ำเงินนะนะแต่ว่าแล้วมันเปลี่ยนกลับเป็นร่างแดงอ่ะแล้วมันเอาไอ้แคปซูลของไอ้ร่างน้ำเงินมือไอ้เนี่ยที่มือเป็นหุ่นยนต์อ่ะเอามาใส่ตรงดาบอ่ะแล้วมันทำให้ดาบคล้ายๆไอ้เนี่ยถุงมือเหล็กอ่ะเออ
เออ
เออเท่ดีเท่ดีผมว่ามันดูแบบ
ใช่ใช่ผมว่า ผมว่าแบบทีมงานเขาคิดมาดีแล้วจริงๆอ่ะสำหรับ Rider Set อะดูแบบทั้ง
เออ
gadget ดูลูกเล่นอะไรมันดีไปหมดอ่ะนะ
ใช่ใช่มันมันดูขายของเล่นแบบไอ้นี่ดีอ่ะเออมันดูว้าวดีอ่ะ
เออมีชั้นเชิงเออว้าวดีมีชั้นเชิงผมชอบ
เออ
ซึ่งในตอนท้ายเนี่ยก็ยังมีการเฉลยที่ค่อนข้างที่จะน่าตกใจอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าตัวฟูจิมิกับตัวผู้ช่วยเนี่ยได้ไปทำการ อ่าสืบเนาะจากทางฝั่งโลกจริงโดยที่ไปคุยกับทางภรรยาของตัวประธานบริษัทเนี่ย ซึ่งตอนนี้เธอก็หย่าแล้วเนาะเธอก็เลยแบบเปิดปากพูดมาว่า อ่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่าเป็นอุบัติเหตุเมื่อสี่ปีก่อนเออสี่ปีก่อนทำให้ประธานเนี่ยเปลี่ยนไปผนวกกับสิ่งที่ประธานในความฝันทำในตอนสุดท้ายนั่นก็คือการที่เขาเลือกว่าเอ้ย ดูจากทรงแล้วเนี่ยเราออกจากคุกนี้ไม่ได้แน่เพราะงั้นเราจะอยู่ในคุกนี้ต่อไปเออเราจะทำการจูงมือเนมุแล้วก็วิ่งกลับเข้าคุกไปเลย
อืม
เออซึ่งอาจจะสื่อถึงการยึดติดก็เป็นไปได้นะเพราะว่าตัวประธานเองก็ดูจะยึดติดกับตัวเนมุอยู่พอสมควรในฉากท้ายสุดเราจะได้เห็นว่ามันมีห้องตัวประธานเนี่ยที่แบบเต็มไปด้วยรูปของเนมุโดยเฉพาะรูปตรงกลางนะครับที่เป็นรูปกรอบดำเออที่เป็นอารมณ์เหมือนรูปไว้อาลัยอ่ะนะซึ่งแบบฮะ เอ้ยหรือว่าเธอจะไปแล้วอย่างนั้นเหรอแต่ว่าในตัวอย่างเนี่ยผมเห็นเธอนอนโรงพยาบาลอยู่น่าจะแค่โคม่ามั้งน่าจะนะน่าจะเดี๋ยวผมไม่แน่ใจนะอันนี้ใครรู้ก็ค่อยคอมเมนต์บอกทีนะครับว่าจริงๆแล้วเธอเนี่ยยังอยู่ไหมหรือว่าอ่าเธอโคม่าอยู่อะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งจริงๆผมว่าน่าจะโคม่ามั้ง เออถ้าเป็นโคม่าก็ผมว่าคอนเซปต์ดีนะอารมณ์แบบว่าเมื่อเรา เอ่อ เคยตั้งคำถามไหม ถ้าเกิดว่ามีคนที่นอนโคม่าอยู่อะ เออ แล้วแบบเขามีชีวิตอยู่ต่อไปโดยที่แบบเขาไม่รู้สึกตัวเลยอะ แล้วเขาจะฝันไหมอะ
อืม อืม
เออ ถ้าตัวเนมุโคม่าอยู่แล้วมีความฝันก็แปลว่าตอนนี้แบบเธอก็แบบไม่แปลกใจเลยที่แบบเธอจะสวมบทบาทเล่นตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้น เพราะว่าเธอร่างจริงก็นอนเป็นผักอยู่บนเตียง เพราะงั้นตอนนี้เธอถอดจิตไปเล่นฝันใครก็ได้แล้ว อะไรประมาณเนี้ย ผมว่าเออมันเจ๋งดีว่ะ
อืม อารมณ์ไอ้เนี่ยเจ้าหญิงนิทราเออ
อ๋อใช่ๆ
ตรงนั้นอ่ะ
ๆ
อืม ครับ
เนาะ ก็มีประมาณนี้นะครับ
อืม
ก็ก่อนจากกันไปนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่มารับชมคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ หากมีความคิดเห็นหรือว่าข้อมูลแลกเปลี่ยนยังไง เสริมให้พวกเราเนี่ยที่ขาดตกบกพร่องไปนะครับ ก็ช่วยพิมพ์อย่างสุภาพนะครับ ใต้คอมเมนต์ได้วันนี้กับ เอ่อ Maskrider Zeztz นะครับ ในตอนที่ หก ก็มีเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในตอนที่ เจ็ด ตอนหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ